ปานี้เป็นต้นไปถึง23สิงหา68ถ้าจะได้รัฐบาลทำงานได้เต็มที่ก็ต้องประมาณกลางพฤศจิกายน2568ายความผันผวนทางการเมืองนี้เป็นไปได้ที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีนะน้องเมย์น่าจะมากกว่าการปรับคลมอเพราะฉะนั้นที่พูดกันเรื่องปรับคลอร์มเกมหลอกอ่าเกมหลอกน่าจะมากกว่านั้นคือเมย์ก็พ,พยายามคิดนะคะพี่ฟองพี่ฟอง มากกว่าปรับคอรมอเปลี่ยนพักร่วมเปลี่ยนนายกยุบสภาไอ้พวกนี้ก็คือหนึ่งสองสามสี่เป็นไปได้หมดไหมคะเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าผันผวนมากที่ฟองพูดคำว่าผันผวนค่ะตั้งแต่สูงกว่าปรับคอรมอเป็นไปได้ทั้งเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ทั้งเปลี่ยนพักร่วมอย่าฟังมากนะคะนักข่าวการเมืองน้องเมข่าท่านผู้ฟังค่ะนี่นักข่าวการเมืองหัวหน้าข่าวการเมืองเปลี่ยนพักร่วม ต้องคำพิพากษาศาลยุบสภาลาออกกระบฏปฏิวัติทั้งหมดนี้หรือไม่ใช่แล้วก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งใช่อาจจะออกได้หลายหน้าแบบนี้นี่คืออยู่ในกรอบคำว่าผันผวนใช่ผันผวนมากเลยทีเดียว <มา S 1> ดูเถอะตอนนี้โดยเฉพาะเรื่อง e n t เตอร์เทนเมนต์คอมเพล็ออกมาเริ่มกันละ เพราะว่ามันมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าการปรับคอมอน้องเมย์ นักข่าวการเมืองไม่ได้หลับไม่ได้นอนพี่ฟองเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปีเขียนว่านักข่าวการเมืองจะไม่ได้หลับ <c oughs> ไม่ได้นอนแสดงว่าตอนนี้ต้องพักเยอะๆก่อนเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่ได้หลับไม่ได้นอน <c oughs> ไม่จริงค่ะพฤษภาลแล้วนะคะสุดที่รักวั <c oughs> นนี้หนึ่งพฤษภาลแล้ว <c oughs> พฤษภาลแล้วมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เห็นไหมท่านนายกมายืนยันเรื่อง e n t ทน t a i n m e n t complex ในขณะเดียวกันคุณอนุทินบอกว่าต้องมาคุยกันคุณอนุท่านนายกอุ้งอิงแพรทองทานชินวัตรคุณอนุทินชินวัตร คุณอนุทินชันวีรบุญเอ้งงเลยมีเปลี่ยนนามสกุลแล้วคุณอนุทินบอกว่าต้องมาคุยกันค่ะคุณนกค่ะชัยชนกชิดชอบบอกว่าลูกพ่อในวินไม่กัรุณนไม่เอาไม่เอากาสิโนอ่านั่นแหละมาแล้วเห็นไหมเห็นหรือยังแล้วยังมีเรื่องของสารรัฐธรรมนูญครับไต่สวนด็อร์ทักษิณชินวัตรอีก เพราะฉะนั้นการเมืองเริ่มแล้วน้องเมพี่ฟองอยากไปวิ่งเข่าวการเมืองอยง <Bueno> <evaluation> องไอช่วงสนุกมากตอนช่วงเราช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ไปจนถึงประมาณไหนคะกรอบก็คือรัฐบาล, <S <S าลรัฐบาลจะได้เริ่มบริหารราชการแผ่นดินประมาณกลางพฤษธศกาพฤศจิกาเป็นต้นไปอาแสดงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องมาแก้ปัญหาตัวเองไม่ต้องบริหารแผ่นดินอย่างเงี้ยหรอคะคือคือ ผันผวนผันผวน <laughs> อาจจะต้องมาแก้ไขปัญหาความผ,ลผลันผวนประมาณนั้นไม่ต้องอ่านละต้องแก้อะไรละ <laughs> อาจจะมีสารก็ไปยุ่งอะคำนิ อาสาเขาไปยุ่งอ่ะพักร่วมกวนกันอะไรเงี้ยน้องแม็์สนุกเลยนักข่าวการเมืองไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอโทษทีเถอะตอบเท่านี้เองค่ะพี่ฟองเนี่ยเคยเจอตอนเปลี่ยนรัฐบาลบิ๊กจิ๋วเป็นรัฐบาลคุณชวนไม่ได้นอนอยู่สองเดือนอ๋อตอนนั้นลอยตัวข้างนพี่พี่ฟองพี่ฟองไปอย่างนี้แล้วคิดมากเลยว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เป็นความผันผวนเกิดขึ้นแน่เลยสูงกว่าปรับคอรมอเอาแค่นี้แหละมีหลายหน้าอย่างที่พี่ฟองบอกคิดไปเอา น้องเมยจะโดนว่าไหมทาไมไม่จี้ถาม <laughs> คือเมยน,น่ยก็อยากจะจี้ถามมากเลยค่ะแต่ที่ฟองบอกว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยเขามองได้เป็นกรอบกว้างๆถูกไหมคะครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ฟองไปออกช่องหนึ่งก่อนสงกรานเขาก็ถามเรื่องรัฐบาลจะไปรอดไหมพี่ฟองก็ตั้งตั้งข้อสังเกตว่าถ้าท่านนายกมีสติท่านนายกจะต้องถอน Complex. อินเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ท่านดึงออกเลยอ่ะ,อะใช่พูดไว้ล่วงหน้าเลยอ่ะเพราะตอนแรก สปิดแสดงว่าคนที่บริคนท่านนายกหรือว่าทีมงานนายกมีสติรู้ว่าอะไรเป็นไฟรัฐบาลไม่สูมไฟแต่ชักไฟออกอ,อหวังว่าสิ่งที่จะตีฝ่าพุษภานี้ไปถึง17ไปถึงกลางพฤศจิกายน6-8แปดคนท่านนายกและทีมงานจะมีสติ แต่ถ้าเกิดแต่ถึงมีสติยังไงถ้าเกิดมีองค์กรอื่นเข้ามาเล่นเช่นศาลก็ลําบากเหมือนกันค่ะแต่ว่าการมีสติจะได้นําพารัฐนาวาไปรอดเอ๊แต่ถ้าเกิดสมมติในช่วงนี้เนี่ยมีการนำเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เข้ามาพิจารณาอีกโดยเฉพาะเปิดสมัยประชุมหน้าเนี่ย <c oughs> น่าจะประมาณช่วงกรกดาเป็นพี่ฟองไม่เสี่ยงนะ อันนี้ไม่อยากวิเคราะห์นะค่ะมันจะกลายเป็นอดีตหัวหน้าข่าวการเมืองมานั่งเะหนกันเอาเป็นว่าผันผวนจัด <c oughs> ไปมาไม่บแล้วกรกฎาสิงหาจะผันผวนกว่าน,นี้ไหมคะจะผันผวนกว่าน,นี้ไหมคะเอ๊ะทำไมคิดมันมันน <c oughs> เอาเอาตอนนี้ให้รอดก่อนดีกว่าอ่าตอนนี้คือเอาตอนนี้ให้รอดก่อนตั้งแต่พฤษภาไปจนถึงเนี่ยไปจนถึงเอาเป็นทั้งหมดเลยล่ะ เออกลางถึงกลางพฤศจ,จิอ่าเราดูในช่วงกรอบนี้แล้วกันประมาณพฤษภาพฤษภาจนถึงกลางพฤศจิใช่ไหมคะคแต,แต,แต่แต่แอบเมาส์คุณผู้ชมนิดนึงเพราะเมื่อกี้พี่ฟองบอกว่าเป็นเรื่องของศาลอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อวานนี้นะสาเมษายนข่าวเนี่ยสารดีกาแผนคดีอาญาผู้ด,ดำรงตําแหน่งทางการเมืองถึงแม้จะยกคําร้องของคุณชานชัยอิสระเสนาลักษ์จากประชาธิปัตย์เรื่องชั้น14คุณทักษิณไมนะแต่ครั้งนี้แปลกแปลกตรงที่ว่าศาลบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาว่าตกลงเนี่ย ประเด็นที่มีข้อสงสัยในสังคมคุณลักษณนป่วยจริงไหมจําคุกจริงหรือเปล่าแล้วก็ประเด็นเรื่องชั้น14เป็นยังไงจะหยิบมาพิจนารณานมิถุนาทั้งโหนเนี่ยพระฤหัสอยู่มิถุนค่ะแล้วก็สาดแสงถึงราศีกุมซึ่งราหูอยู่ที่นั่นค่ะราหูกับพระฤหัสถึงกันพระฤหัสเนี่ยคือคือพระอินเครื่องจากใส่ราหูค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายราหูรวมทั้ง Entertainment Complex นัมันคือราหูระวังจะโดนจาก<อ>พลหัสเช่นศาลเช่นหมอเช่นครูบาอาจารย์เช่นบัณฑิตพวกนี้เป็นตัวแทนพลหัสระวังจะไปไม่รอดเพราะกลุ่มนี้อยถ้าพี่ฟองพูดอย่างนี้ไม่ยิ่งคิดมากอันนี้ไม่คิดเองนะไม่คิดเองนะว่าก่อนหน้านี้ตอนเดือนเมษามีคนออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเอ t นเตอร์เทนเมนต์คอมนั่นก็คือกลุ่มของอาจารย์ กลุมแพทย์ที่มารวมตัวกันประมาณสิบกว่ากลุ่มมั้งราชบัณฑิตยังออใง่ยุคงยุ่งชาวบ้านที่ไหนเราพวกราชบัณฑิตทั้งหลายอ่ะพระก็ออกมาแล้วพระรูปสําคัญเริ่มโผล่ะโผล่เขาเรียกหน้าใจะไหมพระเริ่มแสดงความคิดเห็นรอสาแช่างแล้วศาสนาทุกศาสนาออกมาหมดเลยน้องแม่นี่คือตัวแทนเขาพระฤหัสเป็นตัวแทนอยู่ศาสนาผู้ทรงศีล ทั้งคริสก็ออกมามุสลิมอิสลามก็ออกมาพุทธก็ออกมา,กออกมาจะเหลืออะไรล่ะใครจะกล้าล่ะตอนนี้เดี๋ยวก็ออกมาอีกเพราะฉะนั้นถ้ามีสติก็ชักไฟออกเสียชักออกซะโดย,ยเฉพจะอย่างิงไฟช่วงนี้จนถึงพฤศจิกายเอาตัวรอดอย่างอื่นให้ได้ก่อนเช่นคำพิพากษาของศาล อย่าไปอย่าไปเผเชิญหน้ากับกลุ่มนี้เอยเรามานั่งวิเคราะห์กัน, <c oughs> น,นอ,อันนี้มองกว้างแล้วเราก็แค่ใส่ข้อมูลจากข่าว <c oughs> ที่ที่ได้ฟังมาว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันไหมหรือไม่หรือไม่ตั้งคำถามค่ะ <c oughs> แต่ที่แน่ๆพี่ฟองบอกว่าไม่ถามดวงคนเรอะเอก็อยากจะรู้ดวงคนเหมือนกันแหละเออคุณอุ้งอิงเนี่ยค่ะท่านนายกแพทองทานชินวัตรระวังตัวไปเถอะตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้าพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยราหูทับจันทรเล็งอาทิตย์อาทิตย์นี่เป็นดาวยศด,ดาวศักจันทร์เนี่ยน่าสนใจมากคือเราไม่มีลัคนาท่านนะท่านเกิดที่อเมริกาเราไม่รู้เวลาเกิดแต่ว่าดาวที่รองรับราหูทึ่หลังจะย,าย้าย5พฤษภาเนี่ยน้องเมย์แล้วจะอยู่ไปถึง22พฤษกายน68เนี่ยทับจันทร์เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการโดนเรื่องราวค่ะ ลาหูทับจันทรตตำราหนึ่งบอกว่าอรีอันจะมองหมายยอราบระพีหมายจะสมัครสมาการจะมีคนมาเป็นมิตรอ,อ,อาจจะมีใครมาเป็นพักร่วมกับท่านนายกเพิ่มขึ้นอ่าถ้าอีกตำราหนึ่งอีกตำราหนึ่งบอกว่าเ,เหมือนพระมโหสถถูกใส่ร้ายถูกถูกใส่ร้ายถูกพวกบัณฑิต ใส่ร้ายว่าไปเอาของครั้งตกใจด้วยราชากิ้ลโกโกธาเมื่อภายหลังสับสนจนคับข้างจากและโทษทั้งจากฐานาระหว่างตกจากตำแหน่งอันนี้อัทนน่านนายกต้องระวังตั้งแต่5พฤษภาเป็นต้นไปไปจนถึง22พฤศจิกายน2568ราหูทับจันเล็งอาทิตย์ แล้วก็สำคัญที่สุดคือวันเกิดนายกปีนี้เป็นต้นไปดาวเดทเป็นกาลีจรนะท่านคงจะรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ยากเพราะฉะนั้นท่านกาดสูงๆไว้ค่ะตั้งแต่พฤษภาปนี้เป็นต้นไปเลยอะไรพอที่จะดับไฟได้ดึงออกค่ะแล้วก็ประคองตัวเองให้รอดค่ะเมื่อกี้พี่ฟองบอกว่ามีพักร่วมมาเพิ่มอาจจะมีพัราราบอกตําราตําราบอกว่าอาจจะมีพักร่วมมาเพิ่มตําราบอก แสดงว่าต้องมีพักร่วมออกไปหรือเปล่าคะ <laughs> <laughs> ไม่ไม่วิเคราะห์ <laughs> แต่ท่านต้องเอาตัวให้รอดก่อนไงคือสภ,ภานี้จนถึงวันเกิดท่านอา่ะท่านเกิดยี่สิบสิงหาสองเออสองเก้าอ่ะเอาตัวให้รอดท่านก่อนช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วงที่ระวาดเสียวมากค,คือช่วงสิบเก้าพฤษภาหกแปดถึงยี่สามสิงหาหกแปดเห็นไหมท่านนายกยังอยู่ในช่วงหวาดเสียวพอๆกับที่มันจะเกิดเรื่อง เรื่องผันผวนในที่เราบอกว่าเป็นไปได้ทั้งสูงกว่าปรับครอรมอลที่บอกไปอ่ะอก็คืออาจจะนายกออกยุบสภาหรือมีความผันผวนต้องำํำพิพากษาต้องทำพิพากษาศาลยุบสภาเ,าเปลี่ยนพักร่วมต้องํำพิพากษาศาลยุบสภาลาออกกบฏปฏิวัติเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงทานายกกับดวงเมืองนี้คล้ายๆกันเลยผันผวนชัดเจน <C> e <at> ว่าน่าเป็นห่วงแต่ก็อยู่ที่การกระทําค่ะการกระทําของนายกเองของท่านนายกเองจะเอาตัวรอดได้ยังไงคะท่านเป็นนายกของคนทั้งประเทศค่ะ <C> e <at> ท่านไม่ได้เป็นนายกของคงรอบครัวชินวัตรท่านไม่ได้เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยการเป็นนายกมันคือเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีค่ะคนตั้งเจ็ดสิบล้านคนมีคนเดียว <c> e <at> เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเกิดประโยชน์ให้กับประเทศชาติทําเลยน้องเมย์คุณอุ้งอิง สู้สู้อะไรที่ติดตามท่าิจะได้ประโยชน์ยกเว้นเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เออยาคาสิโนค่งมัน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 รู้อยู่แล้วมันขัดใจมันขัดใจไอ้นี่ก็าพูดในฐานะส่วนตัวมันขัดไม่ใช่ขัดใจพี่ฟองอย่างเดียวขัดขัดกระดวงเมืองดวงเมืองเราพระราหูเนี่ยอยู่ในภพที่8ค่ะแล้วอยู่ในภพที่12ที่ราศีมีนมันคือแอบเล่นนะ พราะเล่นการพนันต้องแอบ,บเล่นถ้าเมื่อไหร่เอาขึ้นมาบนดินแล้วมันผิดโฉลงดวงเมืองค่ะแล้วก็มันไม่ได้ไไดคือเคยทํามาแล้วในสมัยคุณควงอภัยวงศ์อ่ะต้องปิดอ่ะค่ะดวงเมืองก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่มันจะเป็นชั้นนวลอ่ะเพราะฉะนั้นท่านนายกต้องเอาเอาตัวรอดจากการณีอื่นมากกว่าเรื่อง entertainment complex ก่อนคือถ้าเกิดพ้นพฤทจิหกแปนี้ไปได้นายกจะอยู่ยาวจบสมัยไหมคะ S <S <S ได้ไหมมันก็จะจบสมัยแล,ะะล้วนั้นแต่ว่าหลังวันเกิด,กดท่านไปนก็ใช่ว่าจะบวกค่ะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาหกเก้าถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาเอ้หกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาหกเก้าวันเกิดท่านปีนี้ชนวันเกิดปีหน้าไม่ใช่จะบวกไม่ใช่บวกเรื่องอื่นไม่บวกเรื่องอื่นไม่บวกเรื่องตําแหน่งอ๋ออันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นฝ่าด่านระเบิดเยอะ เป็นนายกก็เป็นวันเดียวก็เป็นนายกแล้วท่านไม่ใช่นายกของพรรคเพื่อไทยหรือตระกูลชินวัตรศักศรีเล็กเกียรติภูมิของท่านมีเพราะว่าท่านเป็นนายกของคนทั้งประเทศต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อหรือเปล่าคุณพ่อคะ่ะดรทักษิณชินวัตรนอกจากปัญหาสุขภาพและกเก่าแรงแล้วแต่โดยภาพรวมจะเป็นบวกแล้วสู้แล้วได้ค่ะ นี่พูดไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยเขียนไว้ที่ไทยโพสต์น้องเมทแต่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 มีคนไปหาป้าฟองพี่ฟองแล้วถามว่าผมไม่เอาแต่ได้ไหมครับแต่เรื่องลบแซกเข้ามาคือตั้งแต่กลางพฤษภาหกแปเป็นต้นไปถึงสิ้นปีจะมีปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหลคนหรือเหตุการณ์อะไรเกิดในชีวิตให้รับมือสิ่งที่มันมันฝนตกขี้หม uh ูไหลอ่ะเกิดให้ร um ับมือท่านตั้งแต่กลางพฤษภาค่ะ เรื่องลบแทรกเข้ามาที่สองตั้งแต่พฤษภาเอา่อพฤษภาเป็นต้นไปกลางพฤษภาฝนตกขี้หมูไหลเหตุการณ์อะไรจะเกิดในชีวิตค่ะแทรกสองสิบเก้า,ากพฤษภาเห็นไหมมาอีกแล้วถึงยีสิามสิงหาหกแปดซ้อมรับเรื่องทุกทุกยากยากชะตาแตกส่งผลให้ทางชีวิตทุกระทมห่วงหน้าพระวงหลังแถมเป็นประเด็นเกี่ยวกับลูกหรือเด็กๆในดูแลเส้นด้วย แล้วก็จะไปได้ซ้อมเฉยๆแต่จะไปรับเกณฑ์นี้เต็มที่ปีหกเก้าอย่างไรก็ตามถ้าวิธีรับมือเพราะว่าท่านต้องเจอหนักดกรทักษิณเจอหนักก็ออกมาอีกแล้วคล้ายๆกับคุณอุงอิงค่ะคือตั้งแต่19พฤษภาถึง23สิบสามสิงหาหกแปดเดี๋ยวเป็นโหนจะบอกว่าไม่เห็นมีทางออกให้เลยทางออกท่านคือ ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปท่านจะได้ลาบนะถ้าท่านสู้บนเงื่อนไขว่าท่านต้องไม่ขัดใจอะไรกับใครจะได้ลาบอย่าคิดบาปผิดใจเขาหาทางออกให้แล้วพูดง่ายๆตีฝ่าไปให้ถึงให้พลนยี่สิบสามสิงหาหกแปดบนเงื่อนไขที่ว่าอย่าไปขัดใจอะไรกับใคร กลัวท่านไปขัดใจอะไรกับใครแล้วสิเออนั่นน่ะสิจะไปวิคคลอ้ออีกออมีคนอื่นอีกไหมย <laughs> <laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงคุณผู้ชมถามมาป้าฟองขาคุณออนนิมัสค่ะถามว่าป้าฟองขาคุณทักษิณจะต้องหนี17ปีไหมคะเอออย่าไปว่าท่านเลยนะคะ <laughs> เพราะ <laughs> ว่าถ้าถามป้าฟองว่าท่านเราต้องเอาตัวรอดคือช่วง19พฤษภาคม68ถึง23สิงหาหม68ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยป้าฟองว่าถ้าท่านรอ,รอดตรงนี้ไปได้เนี่ยดวงท่านยังจะบวกอยู่อีกหมายถึงว่าจะไม่โดนเกณฑ์นี้แรงก็คือตั้งแต่14ท่านจะกลับไปโดนเกณฑ์นี้ดวงแตกอีกแรง14กุมภา69ถึง12เมษา71นึ่เพราะฉะนั้นบอกได้แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาตัวรอดช่วงนี้ก่อนเอ๊แต่ว่าขออนุญาต19พฤษภา68ถึง23สิงหา แต่ขออนุญาตป้าฟองแปลคําว่าดวงแตกคือเราไม่ได้ดวงแตกเสาแหลงลักเสาแหลงรักดวงแตกเนี่ยอยู่ๆไอ้ตัวเสาเนี่ยมันตัวโทษทุกข์ส่วนใหญ่ดวงแตกที่เจอมาเช่นคู่ครองหุ้นส่วนชีวิตป่วยหรือมีปัญหาพักร่วมแตกแยกบางบริษัททำงานอยู่บริษัทซึ่งเป็นหุ้นส่วนชีวิตตัวเองมีปัญหาเลย์ออฟก็มีบางคนป่วยหนัก คือทุกว่าอย่างนั้นเธอห่วงหน้าเพราะวงหลังทําอะไรไม่ได้แล้วมันต่างกันไหมคะพอเปลี่ยนจากกลุมมามีนเนี่ยค่ะพี่ฟองตอนกลุมนี้ตอนนี้ท่านได้ประโยชน์อ๋อตอนนี้ได้ประโยชน์จนกว่าจะท่านยังได้ประโยชน์สู้แล้วได้อยู่เห็นไหมท่านได้กลับบ้านะอืมโอ้แต่ว่ามันจะเข้ามาแทรกสั้นๆ19พฤษภาคม68ถึง23สิงหาคม68ให้ท่านสู้ให้ต้องระวังมีเรื่องคดีความด้วยใช่ไหมคะมีเรื่องคดีความมีเรื่องส่งเรื่องสารอะไรด้วยไหมคะใช่เออเพราะพระเลือถึงเนี่ย ก็ต้องรอติดตามเพราะว่าเห็นว่าเรื่องของสานติกาที่ว่ากันไปเนี่ยก็น่าจะประมาณสักกันยากันยาตุลาปลายปีหรือไม่แล้วก็มีเรื่องของ1นึของคุณทักษิณที่โดนคดีอยู่ก็น่าจะช่วงปลายปีหรือเปล่าพี่ฟองว่าท่านเอาตัวรอดช่วงนี้ก่อน1 9พฤษภาถึง23สิงหา68ดิฉันฟังมานานแล้วคุณนุทินเนี่ยคเยคยเห็นบอกว่าเขามีดวงเป็นนายกรัฐมนตรีมีไหมคะช่วงนี้คะพระฟอง มีคะ่ะถ้ามีพระบรมราชโองการโปลดกล็ต้องมองแต่แกมัก็ต้องใช่แล้วค่ะถ้าไม่ได้กวนนะคะแต่ว่าเหมือนที่เคยทำนายไว้ตั้งนานแล้วผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วก็ร,<ๆ>รายการอื่นๆว่าถ้าคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายกระหว่าง5พฤษภาคม68 จนถึง14กุมภาพันธ69ท่านน่าจะหยุดเล่นการเมืองเถอะดวงมันเคลื่อนแล้วโชคเทวริศเคลื่อนแล้วโชคเทวริศคือโชคใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์ในทางโหะผีจะควรโชคใหญ่ในชนะสาอาสุรินต้ององค์พระเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงเสาเหลงอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ช่วงนั้นดังประสงค์ที่โหรลัก ราชสีชอบท่องนะคะเป็นโชคใหญ่ที่สุดในชีวิตคนแต่ถ้าบางคนไม่ถูกกับโชคแบบนี้ก็ติดคุกก็มีแต่คุณอนุทินไม่ไม่ไม่ติดคุกหรอกนะคะ,ะเอาบอกให้ท่านไว้ว่าท่านอยู่ในระยะที่โชคใหญ่ในชีวิต5พฤษภาถึง14กุมภาพันธ์69เมืองเราเนี่ยเราจะเสียกำลังใจที่พวกหนนปากเสียทั้งหลายไปทำนายเรื่องลบๆรวมทั้งฟองสนานด้วยนะค่ะ ฟังนะคะเมืองของพวกเราเมืองรัตนโกสินที่สถาปนาวันที่21เมษาสองพนสามรรุ่งเช้าแล้ว9ก้าบาทคือ6กนาฬิกาห้นาทีเกิดวันอาทิตย์เกิดท่ามกลางภัยสงครามค่ะและความแตกแยกข้างในงใช่ไหมทั้งไฟสงครามทั้งไฟงสงครามแตกแยกข้างใน,งในเพราะว่ามีเรื่องของการปราบดาพิพเศษเปลี่ยน เปลี่ยนวงกษัตริย์ในขณะที่จะย้ายจากเมืองหลวงจากทนบุรีฝั่งทนมากรุงเทพที่หนองบัวที่ตั้งพระบรมมหาราชวังเนี่ยร้นก้าวลัจการที่หนึ่งทรงมอบหมายให้หาเริกวางเสาหลักเมืองถือถือกำเนิดเมืองตำนานเสาหลักเมืองบอกว่าฉีพรอพรามณ์พยาโหราธิบด,ดีได้ กลาบบังคมทูนแนวทางให้ส่งเลือกสองทางสำหรับเมืองเรา1เมืองเราจะสุขสงบมากกว่าทุกสุขสงบค่ะแต่จะมีบางช่วงที่เราจะเป็นเมืองขึ้นต่างชาติสองเมืองเราจะทะเลาะบบอแหวงวุ่นวายขายกระจายกันไปเรื่อยแต่เราจะไปเป็นเมืองขึ้นของใคร้้เก้าวรัชการที่1ตอนนั้นกำลังอยู่ในระหว่างที่ การแตกแยกภายในและศึกพระเจ้าประดุงกําลังจะมา,าคนไทยยังเข็ดขยาดพม่าตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่สองนะกลัวดาบพม,าม่าใช่ไหมกลัวดาบกลัวปืนพม่าทรงรับสั่งว่าจะมีประโยชน์อะไรที่สยามจะเป็นเมืองขึ้นต่างชาติทรงเลือกแนวทางที่สองอเพราะฉะนั้นเมืองเราจึงเกิดท่ามกลางการทะเลาะเบาแหวงแนวภัยสงครามเมื่อไหรก็ตามที่มีวิกฤต เมืองเราออกแบบให้มาแบบนี้จะมีโอกาสตามมาด้วยเสมอแต่เมื่อไรที่เมืองเรานิ่งๆมันจะมีเรื่องใหญ่ <ใน S 1> รอ<น>อยู่เขาเรียกว่าดวงกันไกลหนีแบบคลายออกไม่มีเวลาสอนโหนแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเมืองเราแลกออกแบบมาให้รอดแลกกับความวุ่นวายขายกระจาดเพราะฉะนั้นยิ่งมีวุ่นวายตอนนี้แหละเบพี่ชอบมากแหละที่จะไปซื้อหุ้นเพราะว่าสี่ครั้งแล้ว พิสูจน์การอยู่รอดของเมืองหนึ่งศึกพระเจ้าประดุงามาเอกมาเก้าทับเต็มไปหมดเลยในที่สุดมีปัญหาเราสู้เต็มที่แล้วเราหลังจากเราสู้เต็มที่แล้วนะกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงห์านาศกับรนก้าราชการที่หน<า>ึ่งพาเราสู้เต็มที่แล้วในที่สุดเขามีปัญหาภายในเขาถอยไปเองค่ะ<า>แล้วเมืองเราโอ้โหสมัยพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยอาณาเขตเราไปถึงนู่นเนี่ยไกลมากเลยล่ะใหญ่กว่านี้เยอะสอง ตอนอะไรล่ะสําคัญที่สุดคือเราถลฝรังล่าเมืองขึ้นค่ะประเทศไหนที่รอดอยู่ประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ค่ะสยาม<ท>ยใช่ไหมแถมเราได้ถนนราชด,ดําเนินมารอห้าส่งทําให้เราได้รถไฟได้ประปายใสสงครามโลกครั้งที่สองสงครามมหาเอเชียบุรพาญี่ปุ่นบุกไทยญี่ปุ่นแพ้ไทยชนะสี่ตอนหลังที่คอมมิวนิสต์ขึ้นสูงมากไส้งอนแตกพนมเป็นแตก กองทัพเวียดนามจ่อชายแดนไทยจะบุกค่ะมหาอำนาจรนด,ดับสี่ของโลกในที่สุดกองทัพเวียดนามหายไปจากชายแดนชั่วข้ามคืนเพราะว่าต้องไปรับมือจีนสี่ครั้งใหญ่ๆที่เรารอดมาแล้วทุกครั้งที่เรารอดหลังจากวิกฤตเราจะเริ่นรุ่งเรืองให้กำลังใจตัวเองไว้อย่าจิตตกคนในเมืองต้องอย่าจิตตกต้องเชื่อมั่นในอาถรรพ์ดวงเมืองในแง่บวก มันจะวุ่นวายช่างมันไม่ถูกใจเราหมดทุกอย่างหรอกน้องเมย์มันก็จะต้องมีทั้งเวลาที่ดีและไม่ดีเนาะที่สําคัญก็คือจับมือตั้งสติแล้วเดินฝ่ามันไปให้ได้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ที่พี่ฟองบอกไว้ก็คือว่าเมื่อดวงเมืองมีวิกฤตจะมีโอกาสและสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเสมออันนี้ให้กําลังใจซึ่งกันและกันเนาะในฐานะที่เราก็อยู่ด้วยกันและเป็นคนไทยได้วยกันนี่แหละ